นี่ มันตื่นเอาเนี่ย ใหญ่เลยกับหลังเลยเนี่ย อ๋อเสียดาย นอนตื่น เสียดายดิ เข้ามาไม่ได้เนี่ยนั่งยังเปียกๆเนี่ย ตายเลย เอาพี่น้องตะเวนหัวสิกลับ ยังอยู่ไปหาหลัดหมูก่อน ตอนแรกแต่ว่าเมือดพ้นมาแห้งเลยเด้ เอาไปหาหลักก็เมือดพ้นแห้งเลยเปิดคึบอยู่ ฝนสิตก โอ้ยแรงพ้น เลยวันนี้ ลูก ข้างในอยู่เลย น้ำมันเป็นดอกมันหกเลย โอ้ ไปหมดเลย สิหลัดแต่ลมมันละ โอ้ มากมายลายเลย ปวด ถึงมองตัวบางไงบางไง ตองมัน ทางเก่า กินมากมายลายละ ไม่ได้ก็บอกไม่ว่า หมดก็ ไล่กันได้ยังไง ไปต่อมัน วัดก็ออกทั้งหมดเด้อ คนมาก็หลายเลย นี่แต่จะคอยเลาะกับบอนไม่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้หยังบ่เฮาบ่ได้วนก็หอก มาลัดเบิ่งหมู แต่ว่าพังเบิ่งมื้ออื่นเช้าเฮาสิ มาดักเบิ่งก็หอกลงเบิ่ง เฮาสิเลาะกลับบอนก่อนมันก็ค่ำเติบเลย แต่เฮาย่างมาทางเก่าเขาแล้ว เลาะตามไปแล้ว เมื่อยพี่น้องมาสุดเนี่ย มาเลาะเบิ่งแต่ หมูป่า บ่ได้วนนำมันก็หอกลงเบิ่งกระโดดก็หอกก็สิได้อยู่ สิถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าจะมาเลาะเบิ่ง มื้ออื่นเฮากลับนี่ยังเฮาสิบ่เลือกแล้วว่าง่ายซะนับแต่นก สิเลาะกลับทางเก่าเขาแล้ว ลงหลุมไปเลย
ใกล้นะลูกเอ้ย จักลูกลายบ่ได้มัน อันนั้นบ่
อ๋อเอาในหมองเดียวนี่เอาให้
บ่ได้ไปซ้ำครับแบกต่อเขา
เออแบกต่อเขาเตรียม
โอ้ดีคือกันดี หอยหอมครับได้หอยหอมเนาะ ชุกอยู่บ่
ประคอบ
เออนี่เลย อ๋อ
ใช่เลยโอ้ทุนน่ามาหอดได้ยินด้วย
หอยหอมหอยหอมหอยหอม
ยินนะครับ ซุกเบิดอันเนี้ย
มันใครอยู่ก็หอกเว้นสองโตเนาะ โอ้นายพรานเพิ่น
ลองเพลง
สิได้พลาดนี่บ่โศกบ่เสียงหอกบ่
หมอบุญแบ่งเรายิ่งกับเรื่องนี้แล้ว
บ่ <coughs> มาแล้วนายพราน
มันขึ้นเช้าบ่
แต่ได้คือห้องเพลงมาบ่ ฮะ ห้องเพลงซื่อ
เดี๋ยวก็ห้องเรื่องมา
ๆน่า มาละ
ได้บ่
กัดมาที่เช่
โน่ไม่ไป รถตัวนี้ ในพัน
เป็นจังได
มาตลอด
บ่จมปัวมีอะไรคือเก่า
ไม่ปวด
จมปวม คือเต้นจมปวมนี่
ได้บ่ได้ได้
ปวม
คือเก่า
หลับก็หอกขึ้นมานี่เลย ของเก่า
ของเก่า
นี่ของแท้เนาะ นายพรานเพิ่นก็สิได้เนาะโอ้ยเนาะ
ไอ้เนาะ ไอ้ผาดบ่เป็นหยังแก่มือใหม่โอกาสหน้าพาใหม่
มาที่หนาว
พอกันใหม่ค่อยพอกันใหม่อีก
10 ปีเขามาเดียว
เขาตีกัน
เสียง
เดี๋ยวก็ตีกันบ่ บ่เอาไก่เนาะ เอาไก่
แต่ตำทางยางนี่ลงไปบ่ไกลกันไอ้ตัดเอาลง เอาคูปี้อยู่หา
เขาขาดน้ำกินน้ำกินเขาหมด
ปีแล้วเจ้าอยู่
โอ้ยน้ำต้มเอาเนาะ
ต้มเอา
รัก11
จะนอนผู้เดียวบ่นอน
นอนกระบูนนี่แหละ
โอ้
เอ้าแต่เฮิงแล้วบ่
ต้อง4-5 ปีเมื่อหลัง
หนาเชิง
โอ้
จนลบมันมัดนะ
เจ้าเพิ่นว่าผู้เดียวกันนอนเหมือนจักแม่นหรือบ่
กิ่งว่าจะถึง ตรงน้ำสวัส
โอ้ จริงว่าจะถึงบ่เลย เอาเลย
บ่จะได้
โอ้
บ่แม่นขี้หิน
จะอีหยัง
จัก
อืม
เกือบ ที่นึงนี่ มีหมู่ทะเลาะกันตายนี่กับโมพะเตียนนี่
เออ
นั่งกินข้าวอยู่พระลานหินฮะ
เอาแล้ว
ไปเฮ็ดก็ไหลฮะ มาที่โตหน้าโตไหน
เออ โอ้
นี่มันยิ่งเลยดิ
ผักเสเด้อ
สั่นก็ไหลใช่อ่ะ
โอ้ยมันไปก็คนอมแล้วกันนะ
บ่
โอ้ยบนมันไก่แน่นะ
โอ้ จัก
เพิ่นทีนนะ
จักพอเด็กบ่มีคนนอนเนาะ
หมอน่ะจะว่า คันดุเฮ็ดแล้วนะหมอว่า
เออ
เออ
จนเมื่อยจนกินข้าวแล้วจะเข้าทั้งหมดนั่น
เฮ็ดได้อันเฮ็ดนะ
สั่นก็ไหลไก่ๆนี่นะ
อ้าวโก ไปบ้านเพิ่นนี่ไปชงคือว่าเพิ่นเนาะ
ไป พาเพิ่นชื่อชมกับพาเติงนอนตีคู่กันเดี๋ยวนี้
จักพอเด็กบ่มีผู้นอนเดี๋ยวนี้เนาะ เออ เขาไปเบิ่งได้เว้นทำงานกันนะ นั่นเนาะ
ก็สึงตัว
อืม
ไกลนะ โดนนี่เรามาบอก โดนนี่เหรอ ก็เฮ็ดมันดูเราอ่ะก็สิเฮ็ด เอากูได้เด็ดก่อนแล้วไปได้มันจุด100 ล้านเป็น100 ล้าน100 ล้าน จำคุก ไอ้แล้วมัน
หากินน้ำเชนวดบัดบ่ได้บ่ได้ได้บัดได้คือว่าเฮ็ดลิ้นกัน ได้ ไปหาปลา
ยำบ่มันเนาะ
โอ้ยคันใดเว้นว่ารถไทยเขาเอามา
บัดมันบ่ได้ก็บ่ได้พอดี
เขาแล้วบาทนี่ได้
หนึ่งออกอันที่
แต่จังกระเพกนะ
คันหนึ่งเขาได้ชามหัว
กระเทเด้ง
เออ
กระเพก
กระเพกสี่เหลี่ยมมาแล้ว
ใช้ลายมันนานทุก ช่องหัวเกือบ กลับ เพ่เพ่เพ่
อันนี้ก็ผ่านปันไปบ่ได้ยังกะนี่แหละ
ตอกเขา
มาต่อเขามันแม่นบ่ไม้ไผ่นะ
บ่ ไม่มัดเขา
อันนี้เราตัดกับมันปงแต่ละปีเด้เนาะปีหนึงเท่าไรมันปงอย่าพูมันจะป่ามันพู นี่แหละเอารถไทยมาพี่น้องบ่ได้ยังก็แม่น ตัดมาตกเขาเมื่อเพิ่นเด้อถ้าบ่ได้มาตกเขาเมียสิไล่หนี้เพิ่นผ่านปันว่าบ่ติเพิ่นดอก
นี่แหละ
อ้าวบ่แม่นว่าตัดไม้ทำลายป่าเด้อบ่ได้แม่นเด้อ
ตัดมา
จะอุ้มเท่าอิ่มและคือลีโกกันเลย
ไปอยู่จดแจกบ่ได้ยัง นี่มันนั่งว่าผ่านปัน
กันนี่ก็นักเติบได้
อันนี้บ่จักล่ำบ่
นักคน ของเฮา
ทำไปแล้วแกอยู่บ้านอยู่ลงมาป่า
อันนี้มันเป็นเบ้าเลย
โอ้ยแห้งแล้วซั่นนี่
ครับผมเพื่อนผม
แลนตัดทางแดง
ยังเหลือห่อเดียวแล้วมาสองคืน เอาให้โตซะ ให้โตกินเอาให้โตโลดกินโตผมบ่ได้อีแดงหวาน ไปลวกโลดบานเด้นายผ่านเพิ่นมาแล้วโอ้ยเนาะ
เอาเข้าอะไร ครับ
ใส่ของเขาว่าเป็นอีก
โอ้พังเพิ่นเว้าประสบการณ์อยู่ทำแอนเมื่อคืนนี่ป้าตะมวนอะไรเพิ่นเอา
เราก็ยังบ่หาน
เรายังบ่หานนอน
แรกมันนี่
กระพันใหญ่มาหันนอนหมดแล้ว
ผ่านใหญ่บ่หานแหละ
นอนเลยใช่
ปะเฒ่ากับลูกเคยฮะ หมาหน่อไม้ บ่มีบ่เห็นนอนห้อย
แล้วชวนแต่ยังบ่เห็นบ่
ไปทางไหน
บ่เรื่องบ่เรื่อง
เด็ดๆอยู่
ได้เลยจูเนอร์หาแนวมาใส่มาแกง
นี่มีเอกชา
ประมาณครับ
นี่เด้นี่บ่ทันได้ปลดเขาปลด ไปอุกิน
นายพราน ปลากดตัวนี้ เออสักหน่อยๆปลากดเนาะ
เออ
ได้หากินมันมีประมาณเนาะ
เอาบัดช่วงใหม่ ช่วงนี้บ่มาแล้ว
ประมาณเนาะ
เออ มันจะสิได้ของดี
เออ เด้ในผ่านเพิ่นมากันเลย
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
ผ่านเกือบ
ได้ยังล่ะ
นี่ยัง
คน
ให้กินให้ยิง
คน
ปลดเลย โดนปลดเลยนี่เอาไปอุกิน ปลา
การไปเติม
กี่แข้ง
การเติม
โอ้ยมาเติมไปเองกับไป
เย็นในป้าตัวธนากันเย็นกันบ่น่ะ สิเมื่อเลยเย็นกันเนาะถึงแล้ว
ชุดมึงเลือกขับรถเด้อโอ้ย นักก้นขนาดเบา
ยังของใจตัวจะว่าทำแอนนะยังของใจได้ข่อยได้ อีหลีบ่
ก็ไปลองเบิ่ง
โอ้
ลอยโลกบ่ได้ก็อยากกูจัก
กล้าบ่เจ้านี่กล้าบ่กล้า
จากแล้วเดียวนี่เสีย2 ปีมาลังเนาะ
แห้งนักกูเก่า
แล้วได้คนบอก
คนไปนอนแห้งแล้วคอยเบิ่งกองไฟจนบ่มีคอยไปเลาะเบิ่งหวาน
อันตราย
เออเออ เด้
เบิ่งเลยบ่
เอาไปนอนเบิ่งเฮาขึ้นช่องหวานนี่เออ
โตได้กล้าบ่นอนผู้เดียว
แห้งคักคนแล้ว
เออก็ต้องมาเชียร์ก็มานอนเผาจาก3คนนี่
เย็นจะหมอยอยู่สิ
โอ้มันเฮ็ดคึมๆใส่แล้วเจ้าเด้อพุ่นน่ะเนาะ
ก็หกเนาะทางขึ้นทางลงเลยนี่เนาะ
คันผู้เดียวนี่บ่เจือกตายหรอบ่ ก็ผู้เดียวนี่
ก็บ่ยากนะ
แต่ก็ตั้งแค่ตีหั่นแหละยังก็อยู่ที่
พุทโธพุทโธ
ทั้งคู่
โอ้ประสบการณ์เพิ่นมีแต่บอลนั่นติเจ้าเห็นมีแต่บอลเดียวหั่นบ่
นี่นะ
ทำจานชอน
ทำจานชอนก็มีอยู่ทำจานชอนมี
เจอโลดเฮานี่เจอแล้วทำจานชอนมาไพ่ตัวโลด
จักบ่ทันได้นอนน้ำหมู่ได้
แลนมาแต่ทางด้านนั้นกุกชาดผู้ทางลงเช่ว่ากี่หลายผู้
แช่อยู่ดอกนะ
แลนมาแต่พุ่นได้ ขอทุกนิบเลยขอผ่านเกี่ยมถาขอเห็น
ข้อมันโดนสิบ่ได้งามบ่จัง
เบิ่ง
พอบอกมันมักใช้บ่แม่นที่มักใช้บ่แม่น
โดนทึมแล้วได้มาหอดได้
ตกน้ำท่วน
ตกน้ำท่วนมองหินงูนแน่หันได้มองว่างอัน โค้งๆอัน
อันนั้นทำไมอันก็จะว่ามันเก่งลงแต่เทิง
โอ้ยว่ะ
บ่เห็นกระโตยังบ่ มันใจว่าเพิ่นบ่มาจอกมันใจตัวนั้นแหล้วเนาะโอ้ เฮ้ยบ่กล้านอนเนาะผู้เดียวยอมคอย
เดี๋ยวมีแต่ผ่านพาเพิ่นแล้วว่าบ่ย่านว่าผู้เดียว
บ่อยากก็เล่าเนาะใส่ลายเจ็บท้อง อ๋อสมพอดีใส่ลายเจ็บท้อง
ไปนอนอยู่คนเดียวบางแดงคักได้นะ
แล้ว
มินหาเส้น แทกเอากระแมนนะ เส้นหนึ่งกับหามินไปมาพันเนาะ
กูเฮ็ดมึงแถได้ติ
เมื่อเต้มันนี่บ่ลุงเมื่อบ่มันนี่ เมื่อบ่เราอยู่ต่อ
เมื่อกลับบ้านซื่อ
แล้วมาใหม่อีกเนาะ
เมื่อแต่กลับบ้าน
ๆกลับบ้านซื่อ
เอาเน้นแล้วย้อนในพานใหญ่เพิ่นมื้อนี้มื้อในพานปลาเซ็ตคักๆมื้อนี้ตายทั้งยืนโลด
บุญแล้ว บุญแล้วมาพบกันใหม่เด้อหัวลมออกเลยสิเป็นเรื่องโลดชื่อโลดปลาดุกบ่ชื่ออะไร
โทรมาอยู่แล้ว พันปรากฏ พานเยินก็มาเป็นได
ได้แหละปล่อยโยนเด้เห็น
อ่านเฮ็ดบ่ได้จักอันเลยโอ้ข้อแล้วสำนักก็ได้
เด้ไม่ได้เลย
เบิ่ง
ขึ้นมาก่อน
แกงอากาศอากาศ
อากา
ก็เป็นยังไงมันบ่ได้ยาก
เนาะ เขาเดียวคนอย่าง
ใช่แหละ ปล่อยโยนบ่เห็น บ่เห็น จงไว้ช่อง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
จงไว้ช่องโตแล้วพ่อ
ขึ้นมา
ขึ้นกบได้ยัง
ขึ้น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 
ยังกินน้ำลัง
กบบ่ได้
มันบ่ได้อยู่ได้
กินหลับกับหอกแล้วมากินแกงปลาเปลี่ยนอาหารเด้
อาหารใหม่ กินแต่แนวเก่าได้เนาะ
ยังจะบ่ได้กินผ่านกับหมูเถอะ
มันในพานปรากฏก็มีนะครับในพานพี่ดอกก็มีมันนี่ครบแล้วมันนี่
น้ำพานชูนก็ครบ เสียงดังดังกว่าหมูนะ เขานั้นปักเลิกก็ดังกว่าหมูเลยว้าวว้าวว้าวป้าตัว
นี่สามส่วน เอาในผ่านชูนไปน้ำป้าจะให้ได้มันจะไม่ได้ได้ชื่อก็จะชื่อซูน
ชูนเหรอเนาะ
ยังพอได้กินก็ยังไข่
พอได้แก่ได้ไปแต่เถื่อ เถื่อมันอยู่ได้
ข่อยได้เป็นคนอัน
คันว่าบวกเลขบวก
โอ้เพิ่นกมานอยู่ได้
ว่าจะได้ยิ่งเลยเบกบาทได้กัน
ยังก็หมด
เพิ่นกมานอยู่ได้เพิ่นกมานอยู่
ข่อยอย่างลำลังกูได้เลยยิ่ง
คัน
ได้
หรือว่าเหนื่อยเลย
บวกเลขก็หมดละชูนละเนาะเขาชูน
บ่มี
ใน
ละหมดเลยชูนละไม่ยังเจ้า
ผ่านมานเลย ได้ก็มานบ่ได้ก็มานก็กินเจ้าเลย
มันบ่เสียใจดีมันเขาชูน
กินแล้วก็เมื่อ <coughs> อยู่กับว่าเจ้ามื้อนี้
โอ้ยบ่อยู่แล้ว
ขอย่างนะก็จะอยู่ขอบ่อยู่นำเด้อบ่หรือว่าผมจริงเด้อนี่บ่มาปะเด้อ
กลับอย่างเดียว
เนาะ
เอาใส่
3คืน
เอามาตามขึ้นอยู่
อะไรดิ
พันน้อยเมื่อที่มื้อนี้พันน้อยก็ได้
เผาก่อนเนาะ
บ่ใช่แล้ว
เผาก่อนเนี่ยยัง
เคยเจ้า
บ่ขี่รถ
เจ้าจะขี่รถไถนำบ่เจ้า
คนเผา
จะขี่รถไถนำบ่
อันนี้ก็เผาจะยางพุ่นแล้ว เผาก่อนเด้อ
<laughs> เบิ่งนี่พี่น้อง อายุ 60ปลายเรื่องยางนี่ชุดยอดเด้อคนในเมืองนี่
ยามมื้อแรกให้เธอ เนี่ย เขาชวนคน
ยากได้ใช่ไหมเนาะ
เมื่อ
หาหยะเนาะ
โอ้
มา
พลาดลอยเบิ่งเห็นบ่เอาแล้วมาสุดๆพูดพลาดตัวบักใหญ่ลอย เห็นบ่เห็นบ่โอ้เสียดายเลยพูดวิทย์เลย
ยามันกินน้ำหลายๆเด้อ
โอ้บ่อยากเอมเนาะ
บ่อิ่มเขากินน้ำหลายๆมันจะอิ่ม
บ่อยากเอมนะ เอา เย็น โอนมาก็จะลมบ่
เมื่อว่าเจ้ากัน เอาเลย
บ่มีคนเพราะคนน้ำเมื่อมัด
มัดบ่ได้
โอ
โอ้ยกิน้ก่อนแล้วนะ
เอา
กินมึงดูเลย เบิ่ง
โอน
กินก็อิ่มแล้ว
พอลูก
เบิ่งกินดูเลย
เอา
กลับเลยบ่มื้อนี้กลับเลยเนาะโอ้เอาส่งมานส่งมาน มากับหลานสองคนก็ได้
เพิ่นก็เหลือมาตัวนึง
บักทอกตัวนึง
ก็ได้มา ดาดปากร้าน
ก็ได้ปลากดตัวนึงเมื่อกันเมื่อกับหลานในหมู่ตัวนึงเว้ยแล้วเนาะสองคนเนาะ
ยิ่งผ่านกับบ่ถึง
เอา
เป็นยังหัวเรือน
ก็ได้ อืม
ไล่ตะกะแต
อืม
ตัวหวาน
อืม เออ เออโอ้คักเลย
เพื่อนมันหันตก
มัดบัดนี้ไปเออโชคมัน โอ้ย
ไม่ลงง่าย
แล้วก็ย่างได้ป้าตัวนึงโอ้
ไปโชคมันเด้อ
เนี่ยมาแล้วเอาแล้วเก็บเครื่องเก็บของแม่นทำไมนั่น เบื่อเฮ็ดบ่เนี่ยฮะ เสร็จ วิธีแก้จะน้อยไปแก้สิบอกดูเผาตีนเฮ็ดอะไรแก้วิธีเบื่อเฮ็ดดิ แต่ผ่านปันเฮาเบื่อเฮ็ดถาดบ่ถือโอ้ยบาดไผสิขับรถไถบาดนี่ หิวเข่าพี่น้องเพิ่นมาตลาดเช้า หิวเข่าได้เฮ็ดมาและจีมันปนกับไผ่เนี่ยนะ โอ้ไม่แต่อันนั้นเผาวิธีแก้เบื่อเฮ็ดไปแต่ บอกขออนุญาตน้อมพังเผาตีนเฮ็ดตัวมีขี้ดินติดมาแส่น้ำกินเลย เดี๋ยวเช้าไปไปลองเบิ่งไป เห็นบ่ เบื่อเฮ็ดแท้นี่ <laughs> นายพรานเฮาเบื่อเฮ็ดพี่น้องเฮาก็ฮู้น้ำสูตรโบราณเพิ่นว่า ต้องเอาตีนเฮ็ดเว้าขออนุญาตนำเอาตีนเฮ็ดตัวเพิ่นกินนี่แหละทั้งดินทั้งหนังไปจีแช่น้ำให้เพิ่นกินวิธีแก้
ไปเบื่อเห็ด
พานปั้นเบื่อเฮ็ดแล้ว <laughs> เบื่อเฮ็ดเบื่อเฮ็ด เดี๋ยวสิลบไปทับขึ้นก่อนใกล้ๆครับ โอ้ยนายพรานนี่ยังไข่เด้มาเห็นตัวเพิ่นเบื่อเฮ็ดสูตรมันแก่ก็เจ้าสิฮู้อยู่ที่ผู้เฒ่าเนาะ กะเพราไผ่คือเก่าแล้วทางเผาทางดินเอาดินเอาตีนมันเลย
ชูมันแก่ก็เดือเครือฮะ
มันมีที่เดียวคือ
โอ้ยเป็นคือบ่มี
เอาตัวนี้ลองเบิ่งชุดมันลองเบิ่งก่อน
เอาเลยจะมาบอกด้วยนะ
นี่พี่น้องสู
พุดโลดเอาโจพุดโลดนั่นน่ะ
ตรเบื่อเฮ็ดเด้ สิเผาจะลงมันก่อน
ทั้งชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ตายแล้วนะเอาเฮ็
ก็นั่นแหละ
ไป
ดแล้วที
เฮ้ย
อึดเนี่ยว่ะโอ้บัดนี้
เดี๋ยวหามันเตะจริงไม่ใช่น้ำไป
บ่มีแต่สูตรแก่เด้ข้าวเดียวดอกครับพี่ถิ่นนี่กำลังจี
โว้เห็ดเกิดผมมีผิด
สองคนเพิ่นกินเบื่ออีกผู้หนึงเพิ่มเด้อโอ้ตายละบาดนี่เป็นอย่างนี้โอ้ย
เมื่อเปียเฮ็ดเนาะ
เขากินกับประมาณบัดนี้
เบิ่งก่อน
เอาบาดนี้นี่ สูตรแก่บ่ได้เอาลองเบิ่งนี่ โอ้ยนี่ก็เป็นบาดนี้
อ๋อ
ขอกินนิดนึงบ่ดิเว้ย หลายคนเศร้าที่เฮาคอยมันร้อนๆนิดนึง เสือเฮาเนี่ย เอาน้ำเย็นไหมเด้อชุนๆค่อยๆเด้อ โอ้เนาะ สองคนกินเบื่อเบิดสองคนยังใครนะเฮาบ่ได้กิน
โอ้ยมีแห้งดูบัง
นี่ ว่านั่งจืดของแท้หายห่วง ปั๊บโลดเชื่อเฮาดิตับเป็ดถิ่ม2
กินสอง
เม็ดเลย โอ้ยเห็นบ่ได้เลย
น้ำยังเว้ย
เว้นโลดนะโอ้ยเชื่อเฮานี่กินโลดกินโลดเชื่อเฮานี่
รถ
บ่เบื่อดอกกันเฮาฮะแล้วเฮาบ่ให้เบื่อดอก
เบื่อเห็ดมันนั่นโอ้อันตรายเลย
นี่โตแล้วเบื่อเฮ็ดเฮา นอนพักผ่อนนิดนึงเทิงนิดนึงวันหานาที ได้แหละยังเงินได้แหละ
ปาเถอะ
เอาโลดเชื่อเฮานี่
นี่ยังพันศูนย์อีกพันศูนย์นั่นก็
2 เม็ดเลย
ต่างๆเลยพันศูนย์ก็เลย
บ่เพิ่นบ่เบิ่งผัดศูนย์
ฮะ
เอาไหมเอานี่นี่ นี่ แล้วเลยเบื่อยา ประเภทเบื่อเลย เห็นโลด
เออ
ปรับโลด คือบ่เดียวเลย พอแล้วนะ พอเห็นเจ้าจี้ก็เบิ่งชุกนึกบ่เบิ่งกะมันจะอยากกินข้าวเนี่ยเนาะ
บ่เป็นตาได้เห็ดอันดกเนี่ยอันตราย
ก่อนนึงเป็นหยังดอก 10 นาที 20 นาทีก็แข็งแรงคือเก่า โอ้ย นี่ก็ขับรถไถซ้ำเนาะ แต่ละคนก็ขับได้อยู่แต่บ่เก่ง เฮาว่าความจริงขับบ่ได้ ได้อยู่แต่บ่เก่ง ว่าง่ายๆ หาสุดทางเลยนะ
หาเลยเบื่อเห็ด
ผมก็
นี่เอาแล้วนะ เสียคนนี้ คนเล็กได้บอกได้ชูนเหล้าแล้ว แก่แล้ว โอ้ย ฝนก็สิตก บุญฝนบ่ตก คือว่าเป็นได้โล่งๆ นะบ่ เออ คล้ายๆ แล้ว โอ้ย เห็นบ่หลายมัน ได้ผลอยู่เนาะ สูตรนี้ได้ผล ได้ผลอยู่ โอ้ย
ก่อนได้
เอาอยู่ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน พักผ่อนก่อน พักผ่อนดีๆ ก่อน
พักผ่อนอยู่เที่ยงแล้วก็
เออ ลุกได้ปากได้เว้ย ไปนอนเลยได้ ให้มันมีสติได้
แล้วก็บ่รอดแล้วครับ หาผู้ขับรถ บ่มีบ่ผู้ขับรถ
มาศูนย์เด้อ เออ มานอนพักผ่อนอยู่ก่อน หนักแฮง หิวข้าวแต่เช้า กินเห็ด
พันซุนเบื่อเห็ดก็จบแล้วสุข
<laughs> ธรรมดาเห็ดนี่ก็บ่ได้เบื่อดอก เห็ดบ่ถืก มันสูตรมันจะถืกเนาะ มันบ่ถืกสูตรมัน รถเพิ่นจีมันถืกคนผอกคนไผ่ โอ้ย
มันเหลือแต่คู่แล้ว
เนาะ
บ่ละเล่นคู่เพิ่นว่าเด้อ บ่ได้
เดือเครือบ่ได้จะว่าบ่ทันอยู่ในไหนบ่
มันบ่มีนะ น้ำผางเฮาเราจะบ่มี
เนาะ เออ ก็เดือเครืออันคักประเภทเบื่อนี่
เออ ยำกิโล
เออ
หลับป้าหลับยังจะเดือเครือเนาะ
คักเลย
มัดละเครื่องเว้ย
เออ เกียร์เรียบร้อยได้ ลูกนั่งในตูดบ่นอนได้ เอามักแล้วนั่นแหละ
บ่แล้ว
เอาให้เพิ่นพักผ่อนหน่อยหนึ่งก่อนครับ มันหนักแฮงพวกเฮาจะขุดขุมพังนี่พี่น้องเอ้ย ได้ยินพังเพียงข้อเนาะ จะเป็นแล้วเนาะ มันหนักแฮงอ่ะ เพิ่นบ่
แนวนั้นมันสิเศร้าเนาะ เฮ้ย
เออ จะเป็นได้พังแล้ว เหลือแต่ข้อโคโลแล้ว ขันงัวมาพอแห้ง
โอ้ย บ่ได้ฟังเฮิงนะ ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงก็ได้เนาะ
ก็สิไปฟังเฮิง
เจ้าได้ขับรถไถก็บ่เป็นเรื่องได้ ขับได้ติรถไถ
อยู่ได้อยู่ อยู่เอาได้
เนาะ เอา ถ่าเพิ่นพักผ่อนหน่อยหนึ่งก่อน ให้เพิ่นมีแฮง ก็ว่าแหละ เบื่อเห็ดอันตราย เบื่อเห็ดเนี่ย
ง่อย
โอ้ย หันจะเพิ่นจะตันแล้ว ข้อยเคยแล้วเบื่อเห็ดเนี่ย เห็ดปวกก็เบื่อ ก็จะเห็ดบ่ถืก
แม่งครัวลาป้า เบื่อลาป้า บ่ใครได้นะ หาเนาะ หมดแล้วหมดเนาะ
แม่นน่ะ เพิ่นเดี๋ยวว้าย
อันนี้เห็ดนี่มันลอยหมด
เอา ลุกนั่งอะไร นอนหลายได้ เอ้ย ย่างได้เลยได้บัดนี้เด้ ข้าอยู่บัดนี้ โอ้ เด้ ลุกแล้ว ลุกแล้ว ลุกแล้วบัดนี้ ข้าแล้วบัดนี้
ไป
ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย วิธีแก้บ่ได้ยากนะ โอ้ย เดี๋ยวย่างได้แล้วบัดนี้ จื้อเด้อพี่น้องเด้อเบื่อเฮ็ดอย่าลืมบอกขออนุญาตนำอย่าลืมตีนเฮ็ดตีนขี้ดินนั่น ขี้ดินติดนั่นนึงมาจี้อ๋อบ่อนนั่งให้นั่งได้บ่จะหน่อยจะเป็นนะมาจากเขาเต็ม มาจากเขาเต็มตึ้งเลย
รอดแล้วมัน รอดก็มันถึงอะไรเนาะ นี่น้ำมันสับบาทเนาะ
นี่มันจับบ่มาดิ ไปมาดิโอ้ย
ไป
นี่ว่า
ฮะ ใครแน่เลยเนาะ
อย่าไพ่เลย
ครับ
ตัวจริง
ออกขึ้นมัดเขาเนาะ
เอาขึ้นหมด
ออกขึ้นมัด
เจ้าเลยเพิ่นบอกว่ามันสุขภาพแข็งแรงใครแน่โอ้พี่น้องข้าเมื่อ ข้ามากขึ้นว่านักและข้าเมื่อนักกว่าเนาะ คืออันตรายเลย อ้าวปลอดภัยดีปะนี่เนาะปลอดภัยดีพ่น ในพาดเฮามากครับขอมักแตงในสวนเขา
เออ
กินปลอดภัยเนาะเบื่อหอกเบื่อเฮ็ดกะเศร้าเนาะโอ้ยคักหลายคักหลายคัก
เจ้า
สุดยอดเด้อ
หลาย
ชุดยอดของพานเติง
สุดยอด
เติง
พานเติงเป็นคนแก่
เอาพี่น้องอย่าลืมถ้าว่าผู้ใดเบื่อเฮ็ดคือเฮาว่าแหละอย่าลืมเว้าขออนุญาตนำ
เป็นหมอปัวเฮา
พาเที่ยวเด้อเบื่อเห็ดเด้อ
เอาตีนเฮ็ดเอาตีนเฮ็ดต้น เขาเก็บมาเป็นเผาไผ่แช่น้ำกินรับรอง
เดี๋ยวใจ
ก็ผู้ถือก็ดีเนาะ
กูถือนี่คือขาดเลย
เออเห็นบ่นี่ย่างได้แล้ว
เฮ้ย นี่ไท
อย่างไรแล้ว
เดี๋ยวปลอดภัยแล้วมานี่ปลอดภัย
พายืนเคยเบื่อเห็ดกัน
จะตั้งชื่อให้พานเก็บเฮ็ด
พานยืนมาเลย
บนพานเบื่อเฮ็ด อ้าวพี่น้องพังเบิ่งมือมือถ้าว่าบ่เจ็บบ่ไข้ก็สิเข้าดงเข้าป่าหากินคือเก่าก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนคือเก่าที่เข้ามาก็ ให้อยู่ดีมีแฮงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อล่ำๆรวยๆคือเก่าอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ
เออเออเออ
โชคดีเมื่อทุกคน
เออ
อ้าวลาก่อนเพิ่นบ๊ายบายเด้อ
บายบาย